สวัสดีครับผม วันนี้มาชม ทีมงาน ผู้รับเหมานะครับผม ปรับภูมิทัศน์นะครับผมบริเวณริมหนองหารนะครับผม จะทำใหม่เพื่อให้พี่น้องได้มาพักผ่อนนะครับผม เราชมไปรอบๆไปด้วยกันนะครับผมแต่ก่อนตรงนี้เป็นอาคารนะครับผม โอเคครับผมจะตั้งเสาแล้วนะครับผม จะทำเป็นอาคารอเนกประสงค์นะครับผม ชมแมคโครลุยงานกันต่อ มาชมการตั้งเสากันต่อนะครับผม ใช้เครนยกนะครับผม งานที่ต้องใช้พลังนะครับผมวันนี้แดดก็แรงนะครับผม เข้าใจเลยครับผมก็ใช้แรงงานนี้มันเหนื่อยจริงๆเนาะ กว่าจะได้งานแต่ละชิ้นแต่ละอย่างนะครับผม เป็นเรื่องธรรมดานะครับผมเนาะชีวิต เขาเรียกว่าวันนี้ขอถ่ายทอด อีกชีวิตหนึ่งนะครับผม คนอีสานก็อย่างนี้นะครับผมก็ไม่ได้ ว่าอะไรนะครับผมก็คือการเรียนรู้นะครับผมเนาะบางทีอาจจะ ผู้ร่วมงานอาจจะไม่คล่องนะครับผม อาจจะเหมือนพูดจาที่อาจจะไม่ค่อย ดีนักนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเนาะ เป็นเรื่องธรรมชาติ พอเสร็จงานก็เป็นพี่เป็นน้องกันนะครับผม หน้างานก็เป็นอย่างนี้ก็ จะเก็บเสานะครับผม ยังไม่ได้ตั้งเสานะครับผม เก็บเสานะครับผมที่เป็นอาคารเก่านะครับผมเนาะ เสาต้นสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ เช็คทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับผมเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวชมแมคโครกันต่อนะครับผม วันนี้สามประสานผมหยุดพักนะครับผม เช็คระบบนะครับผม ลุยงานมา เมื่อวานลุยงานหนักนะครับผม วันนี้ก็เลยพักนะครับผม ผมก็เลยเก็บภาพบรรยากาศ รถ แบ็คโฮนะครับผมเนาะ เพื่อนได้ชมกันนะครับผม พักแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวมา โอเคครับผมก็ เรียบร้อยแล้วนะครับผม เก็บเสาต้นสุดท้ายนะครับผม เสาไฟฟ้านะครับผมก็ เอาไปเก็บแล้วนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องหนุ่มสกลคนหนองหานด้วยนะครับผม ลูกหลาน พ่อผาแดง ด้วยใจที่ฮักแพงเบิ่งแยงคนอีสานบ้านเฮาสวัสดีนะครับไปแล้วครับผม